ดร.อานนท์ แสนน่าน อดีตข้าราชการการเมือง และเป็นผู้ก่อสร้างธรรมสถานปู่ศรีสุทโธจังหวัดอุดรธานี ได้เดินทางมาเยี่ยมชมอุทยานนาควัตรตำบลหนองบ่อ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี หลังสุดเฮงถูกรางวัลที่หนึ่งสองรอบ และล่าสุดรับโชคหลังจากทำพิธีบวงสรวงเบิกเนตรเปิดทรัพย์ ไปเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ธรรมสถานพ่อปู่ศรีสุทโธ บ้านพรสวรรค์ ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีที่ผ่านมาโดยมีอาจารย์เติ้ลตะวันหมอดูเศรษฐีร้อยล้าน เป็นผู้นำสวดในพิธีเบิกเนตร เปิดทรัพย์ เปิดทองพระคลังพญานาค พร้อมทั้งทำพิธีขอโชคลาภจากบารมี พ่อปู่ศรีสุทโธพญานาคราช เพื่อประทานบันดาลพรโชคลาภให้กับผู้ที่มาร่วมพิธี ได้รับโชคลาภในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันอย่างถ้วนหน้าดร.อานนท์ แสนน่าน ผู้ก่อสร้างธรรมสถานปู่ศรีสุทโธจังหวัดอุดรธานีกล่าวว่า ตนเองศรัทธาในพญานาค ได้สร้างธรรมสถานปู่ศรีสุทโธที่จังหวัดอุดรธานี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อกราบไหว้ภายในครอบครัว และเพื่อนพ้องน้องพี่มาเยี่ยมเยือน โดยในวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ได้เชิญอาจารย์เติ้ลตะวันหมอดูเศรษฐีไปเบิกเนตรเบิกทรัพย์ และมีการจุดประทัดทางชาวบ้านและผู้มาร่วมงานก็เอาไปตีเป็นหวยเลขประทัด ผลปรากฏว่าถูกรางวัลกันทั่วหน้า โดยเฉพาะกลุ่มนางรำ ในวันนี้เลยมาขอบคุณ มาขอบารมีกับอาจารย์เติ้ลเพิ่มเติม และจะมาเชิญชวนที่ธรรมสถาน หรือปราสาทพ่อปู่ศรีสุทโธที่จังหวัดอุดรธานี หนึ่งเดียวของประเทศไทย และหนึ่งเดียวของโลกก็ว่าได้ ก่อสร้างขึ้นมาด้วยพลังศรัทธาโดยจะเปิดให้ประชาชนและผู้ศรัทธาในองค์พญานาคได้เข้าเยี่ยมชม เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป
สีสันใน
ต้องวันนี้นะครับท่านอานนท์นะครับได้มา เยี่ยมชมอุทยานและได้มานะครับขอบคุณที่ผมนะได้ไปที่เทวสถานของ ท่านอาจารย์อานนท์ในครั้งนี้แสดงว่าวันนี้ลูกหลานพญานาคได้รับโชคได้รับลาภที่ วันไปบวงสรวงเปิดเนตร เทวสถานท้าวเวสสุวรรณและเทวสถาน องค์เจ้าปู่ศรีสุโธที่จังหวัดอุดรธานีครับเดี๋ยวให้ท่านอานนท์ได้ กล่าวในการที่มาที่อุทยานนาควัตรในครั้งนี้ครับ
ผมในฐานะเป็นผู้ก่อสร้างนะครับปราสาทพ่อปู่ศรีโธและเป็นเจ้าของธรรมสถานพ่อปู่ศรีโธที่จังหวัดอุดรธานีนะครับผมเองก็สร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับก็เป็นกราบไหว้ภายในครอบครัวและก็เพื่อนพ้องน้องพี่ที่มาเยี่ยมเยียน ในวันที่ ผ่านมานะครับวันที่สามสิบนะครับก็ได้เชิญอาจารย์เติ้ลตะวันนะครับหมอดูเศรษฐีไป เบิกเนตรเบิกทรัพย์นะครับแล้วก็จุดประทัดนะครับทางชาวบ้านและผู้ร่วมงานก็เอาไปตีเป็นหวยนะครับเลขประทัดไปตีเป็นหวยก็ไปซื้อกันนะครับก็ถูกกันทั้งจังหวัดถูกกัน จังหวัดใกล้เคียงและที่คนที่มาร่วม งานด้วยนะครับทุกคนถูกกันหมดนะครับโดยเฉพาะกลุ่มนางรำก็ถูกกันหมดวันนี้ผมเลยเดินทางมาขอบคุณมาขอบคุณมาขอบารมีกับอาจารย์ต้นตะวันเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ จะได้มาเชิญอีกครั้งหนึ่งนะครับที่จะไปจังหวัดอุดรธานีโดยเฉพาะที่ธรรมสถานหรือปราสาทพ่อปู่ศรีโธเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งเดียวของประเทศไทยหนึ่งเดียวของโลกก็ว่าได้นะครับเราก่อสร้างขึ้นมาด้วยพลังศรัทธานะครับของ หลายๆคนที่มาร่วมกันจัดสร้างแล้วก็วันที่สามสิบที่ผ่านมาก็เป็นการเบิกเนตรเปิดปราสาทนะครับเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งเดียวของประเทศไทยก็ว่าได้และเปิดแค่หนึ่งวันของวันนั้น